ที่มานั่งบริการ เจ้าสุพรรณบุรีเอ้ย อย่าต่อติ่งสาวันนะ ที่วันมานั่งบริการ พ่อคือแสงแห่งธรรมนำชีวิต แม่คือผู้อุทิศทุกสิ่งสรร อาจารย์คือครูผู้มีบุญคุณนั้น พ่อและแม่คือพรหมของลูกนั้นนิรันดร์กาล สิบนิ้วน้อยประนมก้มลงกราบ สิโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้นเสียงนี้ที่ดังฟังรำคาญ โปรดประทานโทสาที่ปราณี สมมติว่าเสียงที่ยังอยู่ในขณะนี้จะหนักไปสักนิดสะกิดไปสักหน่อยโปรดให้อภัยกันเถอะนะคะท่านผู้ชม เพราะผู้พากย์ไม่มีเจตนาที่จะไปเสียดสีใคร ไม่มีเจตนาที่จะไปเสียดสีสังคม หรือว่าปล้นศีลธรรมของประชาชนแต่อย่างใด เจตนาของผู้พากย์ เพียงแค่จะมาหยิบยื่นความชื่นสุข เพื่อจะมาปลอบปลุกให้ทุกท่านเริงงันษา เพียงแค่จะมาหยิบยื่นความชื่นอุรา เพียงแค่จะมามอบความผาสุขใจให้แฟนๆ กราบเจริญสุขสวัสดีธรรมดามิตรรักนักชมหนังตะลุงที่เคารพรักทุกท่านค่ะ จิตรกรในใจอารมณ์ผสมสีค่ะ นักดนตรีใจอารมณ์ผสมเสียง ดิฉันนางหญิงสาววันสอพร้อมน้อยเป็นผู้พากย์ใจอารมณ์ผสมสำเนียง ขอแค่เพียงท่านอยู่เคียงคอยดูชม นี่ก็ได้เวลาก็มาแล้วค่ะ ที่ดิฉันและเจ้าคณะ จะน้อมนำโมนิยายปลายปากกาของอาจารย์พินแก้วทองนำมาฝากบรรดามิตรรักนักชม หากนิยายเรื่องนี้มีคุณงามความดีอยู่บ้าง ดิฉันขออาราธนา บุญญาบารมีของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีของหลวงปู่ทวดวัดช้างง่ายพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเกจิสายเขาอ้อทุกรูปทุกองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดลุ่มบัวแห่งนี้ และดวงจิตวิญญาณของศิลปินแห่งเมืองคนดัง ช่วยประสิทธิ์ประสาทประทานพร ให้เหล่าคณะศิลปิน และบรรดามิตรรักนักชมจงพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นิยายเรื่องนี้มีชื่อว่า ทาสรัก แทนคุณ ทาสรักแทนคุณจากแรกของนิยาย ดิฉันสมมติได้เปิดเผยขึ้นณที่ที่หนึ่งที่นี่เรียกกันว่านครประกายแก้วประเทศ ซึ่งมีกษัตริย์ใจมงคลเป็นพระประมุขของนครนี้ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนิยายดิฉันจะนำท่านย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อสิบหกปีแห่งความหลังที่ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นณเวลานั้น กษัตริย์ใจมงคลได้ครองรักกับพระราชินีพิมลมารจนกระทั่งได้มีองค์รัชทายาทด้วยกันสองพระองค์ซึ่งเป็นราชโอรสฝาแฝด พระเชษฐาตินามว่าฟ้าชายธนูทิพย์อนุชาตินามว่าฟ้าชายธนูทองณเวลาเดียวกันนั้น กษัตริย์ใจมงคลได้สถาปนาให้พระนางชวนชมครองมเหสีไขว่ซ้ายเคียงข้างด้วยใจของพระองค์ เป็นเรื่องปกติ และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระนางชวนชมสมทบ คิดคบสมัครพรรคพวก ด้วยการพยายามใส่ร้ายป้ายสีว่าพระราชินีวิมลมานี่คบชู้ เพื่อที่ต้องการจะแย่งชิงราชบัลลังก์ คิดคดคิดกบฏทรยศด้วยแผ่นดิน ด้วยการนำเรื่องนี้ ขึ้นกราบทูลตรงเหนือหัวใจมงคล และเป็นเรื่องปกติของลูกผู้ชาย ในยามที่ได้เมียน้อยสาวๆสวยๆมักเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวและก็ขาดเหตุผลในที่สุด ในเมื่อวันเวลาผ่านพ้นไปก็สิบหกปีกว่าเข้าไปแล้วทำให้พระองค์นั่งหวนระลึกนึกขึ้นมาได้ว่า ควรกลับไปตายรัง แล้วได้รุ่นรุ่งของวันนี้ พระองค์ได้เรียกให้พระนางจวนจมนี้เข้าเฝ้าตลอดถึงข้าราชบริพารได้เข้ามากราบอยู่แทบเบื้องยุคลบาทของพระองค์แล้ว พระองค์จะมีเรื่องอันใดพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหรือด้วย เชิญท่านติดตามหาความเข้าใจสาระนิยายของเราต่อไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดิฉันและจากคณะนางหญิงสาวรรณสอพร้อมน้อยภูมิใจเสนอท่านค่ะ จอมบดินทร์ปินราชามาราชติดอาจบัลลังก์ทอง เส้นปองใจ จอมบดินทร์ปินราชามาราชติดอาจบัลลังก์ทอง มีปองใจ จังเส้นสุดโศกเศร้าเราหรือไตยอดดวงใจราชินี นี่จากวัน เรามาลงจายานานาราชาจาดไม่มีเพียง สุมเสียงสั่ง ยามตานาก้าวมาปิดตาบังรักกับจังมันกลับกัน วันอำลา โอวาวิมลมานสากลานปีปานจานี้ต้องรำร้อง เมียเอ้ยต้องโอยอา ตั้งตนุติบตนุตองต้องโศกาพระบิดากลวนประจำ หน่วยนาจำหรือเตย บวกเจ้าจะเป็นตายรายดีก็มิตราบหรือเป็นบาปเวรกรรม ที่พอทำแต่ปางน้อย พอลุงแจงแสงทองพองำไปเอามานั่งปลาใจ มาตุรถ ไปตามกฎของเจ้า แม่ยอดประตูจริง กว่าเนื้อเจ้าอยู่นะ กว่าเนื้อเจ้าอยู่นะ ก็บอกว่าบุคคลเราทำอะไรก่อนแล้วค่อยคิด มักจะเกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นได้เสมอ แม้กระทั่งว่าคิดก่อนแล้วค่อยทำก็ไม่แคล้วที่จะ พบเจอกับความผิดพลาดนั้นจนได้ บุคคลที่ยังครองรักบุคคลที่ยังครองเรือน ยังประกอบสัมมาอาชีพ ก็ไม่แคล้วที่จะต้องเจอกับความผิดพลาด บุคคลที่ทำงานย่อมเจอกับความผิดพลาดคนที่ไม่เจอกับความผิดพลาดคือบุคคลที่ได้ตายไปแล้ว บุคคลที่ตายไปแล้วก็เหลือคุณงามความดีที่ตราตรึงอยู่บนแผ่นดินนี้ ตัวของฉันเองนี่กษัตริย์ใจมงคลแห่งนครประกายแก้ว ฉันเคยกระทำความผิดไว้ก็เมื่อสิบหกปีที่ผ่านมาก็คือไล่ลูกและเมียออกจากนคร และในเมื่อครานั้นเนี่ยธนูทิพย์แล้วก็ธนูทองลูกชายขวาแขวนของเรา มีอายุแค่เพียงก็ สักประมาณสามขวบกว่าๆเท่านั้น ราชินีวิมลมานได้หอบหิ้วออกไปจากพระนคร ป่านนี้ก็จะตกทุกข์ได้ยากอดอยากลำบากปากแห้งอยู่แห่งใดแล้วก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเองนี่มีตราบาปที่มันตราตรึงอยู่ในใจแล้วก็ไม่มีวันที่จะไถ่บาปได้ ก็นอกจากว่า ฉันจะต้องรับสั่งให้ทหารนี่ออกติดตามองค์รัตยา แล้วพบเจอที่ไหนให้เขากลับคืนสู่นครโดยด่วนถ้าฉันทำเช่นนี้ ฉันคงจะไถ่บาปได้บ้าง เธอว่ายังไงฮะชวนชม แม่เอ้ยแม่ ไอ้นี่มัมฉันก็ว่าตุนกับมัมไม่น่าที่มีตกกังวลอย่างนี้มันมา ไอ้นี่มันบนมาที่บอกว่าปีแล้วนี้มัมเปียสิบหกปีแล้วถูกต้อง ไอ้ตั้งที่นี้ตุนกับมัมลืมไปแล้วปีกะ ว่าแต่มันเรื่องอะไรอะชวนชม ว่าพระปีนางกันเบิกสร้างความหมายใกล้ที่น่าตัวรัตนะจ๊ะ แล้วเบอร์พระปีนางวิมลมานั้นเบอร์แค่กอบจูฉันบอกเธอแล้วกี่หนนะชวนชม ว่าจะได้เรื่องควรเรื่องนี้ขึ้นมา ใจอะ ไม่ลืมน้ำพริกด้วยเขาที่แล้วเปรี้ย ไอ้นี่ที่ตอนได้รักกันไม่ไหมอะไรก็ได้แม่เอ้ยแม่ตอนได้เมียไม่ไหม จูบใจจูบว่าจูบหน้าจูบหลังจูบเตียงจูบเย็นจูบใจจูบบ่ายจูบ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  บอกว่าเมียช่วยปรุงปริงปรุงปริง ไอ้นี่มันบันปลือขึ้นแล้วหนาวอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้นหรอกชวนชม แต่ในครานั้นพอเธอมารายงานฉันปุ๊บฉันก็โกรธปั๊บ ไล่ให้ลูกและเมียออกจากนครพลูดอย่างเงี้ย โดยไม่ได้สอบสวนแล้วก็ไต่สวนแต่อย่างใด อืมนี่ไม่ความมาเป็นนี้เมียใช่ไรไปที่พระพี่นางเป็นอันนี้เปรี้ย ไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์โลกเนี่ย คือคำให้อภัยก็เท่านั้นเลยชวนชม เธอเข้าใจไหม หากว่าพระราชินีวิมลมานก็จะคบชู้จริงแล้วก็ ใจ ก็ต้นเหตุมันเกิดขึ้นจากฉัน หากว่าเขาคบชู้สู่ใจจริงแล้วก็ ไอ้ การกระทำความผิดในคราวนั้นมันพ้นผ่านไปจากกาลเวลา ไอ้มันพ้นผ่านไปจากกระสายลม เธอเข้าใจไหม เพราะว่าฉันบอกเธอแล้วว่าคำว่าให้อภัยก็เท่านั้น ว่าแต่วันนี้ทำไมหน้าตาของเธออืมอย่างเงี้ย นี่มันส่งท้ายปีเก่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบต้อนรับปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าแต่วันนี้ทำไมดูหน้าตาของเธอมัน เหมือนกับแกงงานวัดลืมหุ่นอย่างนั้น แต่เนี่ยมันเป็นผีหน้าเมียก็หน้าบูดละสิ หน้าบูด ไอ้เจ้หน้าบูดนี้นี่ตุนกับม้อมเบกะไม่ใช่บูดเรา ไอ้ในการนั้นม่อมฉันยังกราบทูลต่อทูลกับม่อมว่าประปีนางกับจูแต่ไม่ได้ไม่ความหมายทูลกับม่อมหลายประปีนางแล้วก็ลูกทั้งสอง นี่กินเล่แต่เมียแกโอ้ไปแล้ว เออที่บอกปีนี้กินกันไม่ได้เออนอนกันไม่ได้ ทำไมเออจนจำก้องใจประปีนางเลยลูกทั้งสอง ฝนตกน้ำนองไม่ต้องไปติดโพงปังก็ใช่ แต่ถ้าเกิดว่ามาโยแต้วแต้ว จังหวัดสุพรรณบุรีพอได้ให้กองใจ ทำไมน้ำไม่ท่วมเลยมั่มพี่ แต่นี่ถ้าเกิดว่าไปโยบพระปากตายป่านนี้ไม่เราไปติดกัดไก่ได้แล้ว แม่เอ้ยแม่มั่มยันไม่ใจใบใจแน่งนะเพคะ จุนกระม่อม ว่ายังไงอะ เราอย่าลืมหรือจวนเจิมลืมอย่างไรล่ะวะ นี่ตุนกับม่อมยับแกก็แล้วนี้อย่าพูดเรื่องแก แต่เนี่ยเดี๋ยวความดันเบาหวานมากันเพียบมากันเป็นเซตเลย ไม่ปลื้อถ้าเกิดว่าความดันเบาหวานมานี่โรคเก้ามาทำไมกินเซตามินไปคะ โอ้เซตามินไปคะ กินแล้วไม่ต้องห่วงเลยไปคะ อืมว่าก็ว่าก้าว่าแข็งว่าไรไรนี่ก็ดีเม็ดนะคะแข็งแรงดีไปค่ะ อ๋อฉันขอบใจเธอมากจวนจม ว่าแต่เราอยู่กันมาเท่าไหร่ก็ไปแล้วที่บอกปีเหลือเนี่ย ที่บอกปีกว่ากว่าไปที่มาวัน แต่เธอไม่อยากจะมีลูกให้ฉันชื่นชมได้เลยเออปันมาแล้วล่ะสามนาที เอาเธอจวนชม เราไม่มีองค์รัชทายาทด้วยกันเลยสิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันกลัดกลุ้มใจเป็นที่สุด แล้วก็กังวลว่านครประกายแก้วจะเดินต่อไปได้เช่นไรในภายภาคหน้า ตุนกับหม่อมย่าลืมที่เพคะ ถึงแม้ว่าหม่อมฉันนี่จะไม่มีลูก เธอคงจะเป็นหมันโดยธรรมชาติอะไรแล้วเนี่ยนามัน แม่เอ้ยจวนหม่อมพี่ แน่แต่เมียพาไปไหนเนี่ยมันปนีสักทีไม่รู้ไม่ต้องเสียใจจวนชม ใจไม่พยายามนะเพคะ เมียก็ยังเจ้าเมียก็ยังช่วยแคนตะกิดนะผมมันแคนแคนแคนตะกิดนะ ฉันพยายามกันจนลูกบ้าหัวเข่าจะหลุดอยู่แล้ว จนโพกจะเคลื่อนอยู่แล้วเธอก็ไม่ยักจะมีลูก เมียมันจะแสหน้าปักแต่ตุนกับมัมเพคะ มัมฉันกราบทูลในหนไล่กล่าวแล้ว ถึงแม้ว่ามัมฉันจะไม่มีองค์รัตยาแต่มัมฉันมีล้านแต่จะลาดเล่มนักตั้งคน ก็อยู่ที่ไหนในตอนนี้ต้องไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองหน้า ก็จับนักปกครองที่ดีเหมาะสมกับราชบัลลังก์นี้นะเพคะ ก็ชื่ออะไรอะจวนจมจ้อนใจเพคะ นี่ก็กลับมาใจไปเรียนต่อกับอาจารย์ที่จ้าปาโมก เพื่อให้เขาดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ให้เขาเป็นผู้นำที่ดีเพคะ อันก็พอพอจะสบายใจหน่อยนะชวนชมฮะ ว่าแต่วันเนี้ย ฉันเรียกเธอมาแล้วเนี่ยเรามีเรื่องที่จะต้องพูดคุยอืมแม่เอ้ยแม่มีเรื่องพูดคุยนั้นตุนจะม่อมหนึ่งได้ได้ใช่ไหมเพคะ กับมันสัญญาที่ให้ไว้กับเมีย คำมั่นสัญญาฉันยังจำได้จวนจะอืมแม่เอ้ย นี่ตุนกับม่อมแหละที่บอกปีแหละตุนกับม่อมบอกว่าถ้าเกิดว่าเมียดำรงตำแหน่งเงี้ยที่ควายตายกับที่บอกปีเมื่อไหนนี่ตุนกับม่อมที่ให้เมีย สำเร็จราชการแผ่นดินตุนแทนตุนกับม่อมใช่ไหมเพคะใช่ไหมเพคะใช่ไหมใช่ไหม เอาเถอะชวนชม ไอ้นั้นถูกต้องแล้ว แต่ฉันขอเวลาเธอสักสามเดือนสามเดือน สามเดือนสามเดือนเหลียวนะ ตากันนั่งแบบนี้ตากันเหนื่อยทำไมอ่ะ ได้เพคะม่อมฉันทนได้รอได้เพคะที่ร้องเพลงรอเพคะ ฉันจะให้ตาออกติดตามองค์รัชทายาทถ้าไม่มีวี่แววขององค์รัชทายาทในการนี้ ฉันจะให้เธอสำเร็จราชการแผ่นดินแทนฉันทันทีอืมก็ประใจเป็นหล่นปนเพคะตุนกระหม่อมไม่เป็นไรชวนชม อืม ว่าเปรี้ย คุณพลเกรียงไกร เป็นยังไงบ้างขุนพลเกรียงไกร ขอเดชะปัญญาไม่พ้นกล่าว ประชาชนเป็นยังไงบ้างท่าน ชาวประชาของนครประกายแก้วขึ้นดีอยู่ดีกับตัวทุกยอมญาติโดยบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้ว่าพี่น้องประชาชนหมู่บ้านเสือร้องน้ำท่วมเหรอ เว้นแต่พี่น้องชาวประชาณหมู่บ้านเสือร้อง ได้รับความเดือดร้อนด้วยเหตุน้ำท่วมพระเจ้าค่ะ อันนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนี่นิ่งเฉยอยู่ไหนอะ แต่อย่าลืมนะท่านคุณพลมาตานนี่เป็นข้าราชการ เจ้าประชาได้รับความเดือดร้อนออกเยี่ยมเยียนเจ้าประชาเหลือควักบอกกัน ในไม่จ่านี้นี่ฉันเองนี่หมายเหตุที่ควายใจขององค์เนื้อหัวแห่งนครประกายแก้ว ไอ้ ฉันเองนี่จอกเยี่ยมเยียนเจ้าประชาโดยตรงฉันเองก็จะไม่ไปนะ เอาเถอะท่านขุนพล ออกเยี่ยมเยียนเจ้าประชาแล้วก็ออกติดตามองค์รัชทายาทพบเจอที่ไหน ให้กลับคืนสู่นครโดยด่วน ไปนะ ขอเดชะปัญญาไม่พ้นกล่าวกล่าวจะทำตามพระกระแสรับสั่งของพระองค์อย่างเคร่งครัดณบัดนี้กล่าวถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ เพื่อตุนจะมอม ม่อมฉันรับสั่งเอาเธอฉันขอบใจเธอมากเธอพักผ่อนได้ชวนชมนะฉันขอบใจเธอมาก ที่เธอทำหน้าที่แทนฉันเปขาแม่เอ้ยแม่ ม่อมฉันทำไมบังคมนะเปขา มาเรียปูน อันเอาไว้บังคมพระเจ้าค่ะม่อมปอ ตามสบายพูด ไม่ทราบว่าม่อมปอมีเรื่องกันได้รับสั่งให้เราก็ม่อมหมดเราพูนข้าวควานแต่ว่าจะเจ้ามารับสั่งมาด้วยเราพระเจ้าค่ะม่อมปอ เอาเถอะพูน หมู่นี้เจ้าประชากำมลได้บอกพระเจ้าค่ะน้ำท่วม แล้วเจ้าประชาในขณะนี้ได้รับความเดือดร้อนพระเจ้าค่ะ ด้วยเหตุที่ว่าวิกฤตของบ้านเมือง หนึ่งในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่มันรุมเร้าพระเจ้าค่ะอ๋อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะการเมืองที่มันร้อนแรง โลกที่มันร้อนระอุ มันร้อนระอุพระเจ้าค่ะ ถึงมันพิษได้แล้วประเพณีวัฒนธรรมเสื่อมคลอนตำตาที่รุ่นหายไปมา